สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้กับผมก็จะมาแนะนำ การฝึกสมาธิต่อนะครับ โดยเฉพาะจะมา ให้กำลังใจ ผู้ที่ ฝึกเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ ผู้ที่ฝึกเริ่มต้นใหม่ๆก็ต้องการกำลังใจนะครับ ต้องการ คำ แนะนำนะครับ ผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ๆนะครับ ก็ต้องมีความอดทนนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องมีความภาคเพียรพยายามที่จะพยายามฝึกให้ได้ทุกๆวันนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนั่งลงหาที่นั่งที่สงบสงบนะครับ หาหมอนหรือผ้ามาล้อมก้นของเรานะครับ ให้สูงขึ้น เพื่อให้เรา นั่งได้สบายขึ้นนะครับ นั่งลงเอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย แล้วนำนิ้วชี้ของมือข้างขวาของเรามาจรดกับนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายนะครับ แล้วก็นำมาวางไว้บนหน้าตักของเรา พอให้สบายๆนะครับ ตั้งกายของเราให้ตรง แล้วก็ค่อยๆหลับตาของเราลงเบาๆนะครับ ค่อยๆหลับตาลงเบาๆ ให้ผนังตาบนกับผนังตาล่างชนกันนิดๆ ไม่หลับตาจนปิดสนิทนะครับ หลับตาลงไปแล้ว ให้เรา รู้สึกเหมือนเราเห็นแสงสว่างภายนอกนิดๆ เนี่ยการหลับตา เราก็ต้องหลับให้ถูกต้องนะครับ จึงจะช่วยเรารู้สึกสบาย บริเวณหัวตาบริเวณรอบๆลูกในตาของเรานะครับ แล้วต่อไปเราก็จะปรับกายของเราให้สบาย โดยการนึกสำรวจดูตั้งแต่ศีรษะของเรา เรื่อยลงไป บ่าทั้งสองข้าง แขนทั้งสองลำตัว เรื่อยลงไป ขาทั้งสองข้างบริเวณ ก้นของเรา จนไปถึงปลายเท้านะครับ เราลองสำรวจดูถ้าเรารู้สึกว่า ส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายของเรา เรารู้สึกไม่สบายไม่ผ่อนคลาย แล้วก็ให้ค่อยๆขยับค่อยๆปรับให้เกิดความสบาย ให้เกิดความผ่อนคลาย ทั่วร่างกายของเรา ก็ปรับง่ายๆให้เรารู้สึกสบายให้ได้มากที่สุด ให้รู้สึกผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดนะ และต่อไปเราก็จะปรับใจของเราให้สบายด้วยเช่นเดียวกัน ให้เราค่อยๆนึกปลดปล่อยวางความคิดต่างๆ ความหงุดหงิด ความฟุ้งซ่าน ความรำคาญใจ ความกังวล ความห่วงใยในเรื่องใดๆก็ตาม ให้เรานึกปลดปล่อยวางสิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆเหล่านั้น ทำใจของเราให้คลายจากความกังวล ความผูกพัน ความยึดติดยึดมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง หรือในคนสัตว์สิ่งของต่างๆ ให้นึกว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้ เกิดขึ้นมาแล้ว ตั้งอยู่ ดำรงอยู่ แล้วก็จะค่อยๆเสื่อม ค่อยๆสลายไปในที่สุด ไม่มีสิ่งใดที่จะเที่ยงแท้ ที่จะคงทนถาวรอยู่ได้ตลอดไปนะ แม้แต่ตัวของเราเองเนี่ย เราเกิดมาแล้วก็ค่อยๆเติบโต ค่อยๆมีความแก่ ความชราเกิดขึ้น แก่เจ็บแล้วก็ตาย ต้องลาจากโลกนี้กันไปทุกๆคน เพราะนั้นเราจะไปยึดติดยึดมั่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าจะคงที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไปนั้นเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะ ให้เรานึกคิดปลดปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ช้าไม่นานเราก็ต้องจากทุกสิ่งทุกอย่างไป หรือสิ่งนั้นก็จะจากเราไป ให้เรานึกปลดปล่อยวาง ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง ทำใจให้โล่ง ทำใจว่าง ไม่ยึดติดยึดมั่น ยึดถือกับสิ่งใดเลยนะ ให้ใจของเราปลอดโปร่ง ให้ใจของเราโล่ง ให้ใจของเราเป็นใจที่ว่างๆ ให้ใจเป็นใจที่ผ่อนคลาย ให้ใจของเราเบาสบาย นี่นะขั้นตอนแรกก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญเราอย่าดูเบานะ เราต้องปรับกายและปรับใจของเรา ให้มีความสบาย ให้มีความผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ ทำได้แค่ไหนเราก็พึงพอใจแค่นั้น แล้วก็รักษากายและใจของเราให้สบาย ให้ผ่อนคลาย ต่อเนื่องกันไป วันนี้ผมก็จะมา ให้กำลังใจ ผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ๆนะ ผมก็เข้าใจดีนะผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ๆ ก็จะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆหลายๆอย่างนะ ที่เรามา ฝึกใจของเรา ก็มีจุดมุ่งหมายที่จะฝึกใจของเรา ให้สงบ ให้ใจของเราหยุดให้ใจของเรานิ่ง แต่ผู้ที่ฝึกใหม่ๆ ก็จะเจอปัญหานะใจไม่สงบ ใจคิดฟุ้งซ่านมากนะ ก็ ต้องทำความเข้าใจนะผู้ที่ฝึกมาใหม่ ที่ใจของเรายังไม่สงบใจของเรายังคิดฟุ้งซ่านมาก ก็เป็นธรรมดาของใจเป็นธรรมชาติของใจนะที่ ชอบคิดฟุ้งซ่านนะ แล้ว ถ้าเรามาเริ่ม ฝึก เมื่ออายุของเรามากขึ้นนะ สมมติว่าเมื่อ เรามาฝึกตอนนี้เราอายุ30ปีนะ ก็แสดงว่าที่ผ่านมา30ปีเราก็ ปล่อยใจของเราให้คิดฟุ้งซ่านมา30ปีนะ ถ้าเรามาเริ่มฝึกเมื่อเราอายุ40ปี ก็หมายถึงว่าเราปล่อยใจให้คิดฟุ้งซ่านมา40ปีนะ ถ้าเรามาเริ่มฝึกใจนะเมื่อตอนนี้เราอายุ50ปี นั่นก็หมายถึงว่าเราก็ได้ปล่อยใจของเราให้คิดฟุ้งซ่านมาตลอด50ปีนะ เพราะฉะนั้นให้ทำความเข้าใจอย่างนี้นะ ว่าเราปล่อยใจให้คิดฟุ้งซ่านกันมานานนะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ๆก็ต้องอดทน ต้องใจเย็นใจเย็นๆนะ การฝึกใจให้หยุดคิดการฝึกใจให้สงบนั้น ต้องใช้เวลานะ เหมือนอย่างที่เราได้กล่าวมาแล้วนะ เพราะว่าเราปล่อยใจให้คิดฟุ้งซ่านกันมานาน ใจของเรานั้นคุ้นเคยกับการคิดมานานนะ ที่เราจะมาฝึกใจให้สงบให้ใจหยุดคิดนั้น ก็ต้องใช้เวลาใช้ความภาคเพียรพยายาม เพราะฉะนั้นผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ๆต้องอดทนต้องใจเย็นๆ ต้องสู้นะ แล้วก็ต้องแบ่งเวลามาฝึกทุกๆวัน ต้องใช้เวลาให้ใจของเรามาคุ้นกับการที่เราจะพยายามฝึกเขาให้มาคุ้นกับการหยุดคิดนะ ซึ่งต้องใช้เวลาใช้ความอดทนนะ ซึ่งเราก็เมื่อเวลาผ่านไปนะ ผ่านไปเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีแล้วเราก็จะค่อยๆเห็นผลการฝึกของเรานั้นนะ ต่อจากนี้ไปเราก็จะได้มาทบทวนวิธีการฝึกใจของเราให้สงบ ตามคำสอนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญท่านได้แนะนำไว้นะ ซึ่งวิธีการที่เราจะต่อสู้กับความคิดฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นในใจของเรานั้น หลวงปู่วัดปากน้ำท่านได้แนะนำให้ใช้บริกรรมภาวนากับบริกรรมนิมิตนะ บริกรรมภาวนาท่านแนะนำให้เรากำหนดภาวนาคำว่าสัมมาอรหังนะภายในใจของเรา ส่วนบริกรรมนิมิตท่านได้แนะนำให้เรากำหนดนึกถึงนิมิตเป็นดวงแก้วดวงกลมใสเนี่ยเมื่อใจของเรามีความคิดเกิดขึ้น ก็ให้ค่อยค่อยกำหนดคำภาวนาด้วยคำว่าสัมมาอรหังภายในใจของเรา นึกเหมือนกับคำว่าสัมมาอรหังนั้นดังขึ้นมาจากกลางท้องที่กลางกายของเรา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง แล้วพร้อมๆกับนั้นเราก็ตรึกนึกถึงดวงแก้วดวงกลมใส ให้ภาพของดวงแก้วดวงกลมใสนั้นเกิดขึ้นที่กลางท้องของเรา เราจะทำทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันไป อย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างใจเย็นๆ หรือเราจะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะนี่เป็นวิธีการ ที่จะทำให้ใจของเรานั้นค่อยๆสงบค่อยๆหยุดคิด เพราะว่าเมื่อเรามาภาวนา สัมมาอรหังครั้งหนึ่ง หรือเมื่อเราตรึกนึกถึงดวงแก้วดวงกลมใสครั้งหนึ่ง ใจของเราก็ จะมาจดจ่ออยู่กับคำภาวนา หรือการตรึกนึกถึงนิมิต ใจก็จะพรากมาจากการคิดฟุ้งซ่าน ครั้งหนึ่งนะ เมื่อเราทำต่อเนื่องกันไป สัมมาอรหังสัมมาอรหัง ตรึกนึกถึงดวงแก้วดวงกลมใส ไป ใจก็จะมา จดจ่อ อยู่กับคำภาวนาหรือดวงแก้วนี้ต่อเนื่องกันไป ทำไปอย่างนี้นะ อย่างช้าๆอย่างใจเย็นๆ เมื่อเราลืมทำนะ ใจคิดไปถึงเรื่องอื่นเมื่อเรารู้ตัวเราก็กลับมาทำของเราใหม่ ทำอย่างนี้ต่อเนื่องกันไป ทุกๆวันนะจากวันเป็นสัปดาห์สัปดาห์เป็นเดือนเดือนเป็นปีเนี่ย ที่ว่าต้องมีความอดทน ต้องมีความภาคเพียรพยายาม ค่อยๆทำไปค่อยๆฝึกใจไปทีละเล็กทีละน้อย ต้องใช้เวลานะ ใช้เวลาต่อสู้กับ การ คุ้นของใจของเราที่ คุ้นกับการคิดมานานนะ เราก็ต้องสู้ต้องอดทนหน่อยหนึ่ง ทำไปอย่างนี้วันใดวันหนึ่ง ใจของเราก็จะหยุดคิดได้จะนิ่งๆได้นะ เมื่อถึงวันนั้นนะก็จะเป็นวันที่ เราได้พบกับ ความ สมหวังนะ ได้ พบกับความสำเร็จเป็นครั้งแรกนะที่ใจของเราสงบ ใจหยุดนิ่งๆได้ ไม่มีความคิดเกิดขึ้นในใจของเราเลย ใจจะนิ่งๆแล้วเราก็จะรักษา ใจที่นิ่งๆให้นิ่งต่อเนื่องกันไป ด้วยวิธีการดูเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลย เมื่อมาถึงสภาพนี้ได้นะสภาพที่ใจนิ่งๆได้เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการทำมาใช้วิธีการดูเฉยๆ คือเมื่อใจของเราสงบหยุดนิ่ง ไม่มีความคิดเกิดขึ้นในใจของเราแล้ว เราก็จะเห็นภาพภายในใจของเรา ที่ว่าเห็นนี้คือเห็นด้วยใจนะไม่ได้เห็นด้วยตา เห็นด้วยใจของเราตั้งแต่เป็นความมืด หรือเป็นภาพสิ่งใดๆเกิดขึ้นมาก็ตาม ภาพคนสัตว์สิ่งของแม้แต่เป็นภาพที่ไม่ชัดเจน เราก็ใช้วิธีการดูไปเรื่อยๆดูไปเฉยๆโดยไม่ต้องคิดอะไรเลย การฝึกดูเฉยๆนี่ก็ต้องใช้เวลานะ เพราะว่าเราไม่คุ้นเคยกับการอยู่เฉยๆหรือการดูเฉยๆเนี่ยต้องใช้เวลา ดูเฉยๆโดยไม่คิดอะไรไม่ทำอะไร โดยไม่ลุ้นไม่เร่งไม่เพ่งไม่จ้อง ไม่คาดหวังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ต้องดูไปเฉยๆอย่างเดียวเนี่ย หรือด้วยวิธีการดูเฉยๆเนี่ย ใจของเราก็จะหยุดจะนิ่งมากยิ่งขึ้น หยุดนิ่งต่อเนื่องกันไปมากยิ่งขึ้น จน การหยุดการนิ่งของเรา ก็จะเจริญเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จนจะไปถึงจุดที่ใจหยุดใจนิ่งได้สนิทนะ ใจหยุดใจนิ่งได้สนิทแล้วใจของเราก็จะ ถูกส่วนกับศูนย์กลางกายนะที่อยู่ที่กลางท้องของเรา ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ภายในนะที่จะเกิดขึ้น เมื่อใจของเราหยุด นิ่ง ได้นะ หยุดนิ่งได้สนิท เราก็ยังคงดูเฉยๆต่อเนื่องกันไปนะ อย่างใจเย็นๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่เกิดอะไรขึ้นเราก็ยังคงดูเฉยๆต่อเนื่องกันไปนะ นี่ แล้วประสบการณ์ภายในที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นใจของเราก็จะสงบใจก็จะปราศจาก ความ คิดความหงุดหงิดความฟุ้งซ่านความรำคาญใจใดๆก็จะหายหมดไปนะ ใจจะมีความปลอดโปร่งมีความโล่งมีความว่างมากขึ้น และใจจะค่อยๆใส ค่อยๆสว่าง ความสุขใจความชุ่มชื่นใจก็จะเกิดขึ้น เนี่ยเมื่อใจของเราหยุดนิ่งได้สนิทมีความ ใส มีความสว่างเกิดขึ้น ซึ่งก็จะเป็น เป็นรางวัลให้กับเราผู้มีความภาคเพียรมีความพยายามนะ ขั้นตอนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้น ต้องใช้เวลาในการฝึกในทุกขั้นตอนนะ ต่อจากนี้ไปเมื่อเราได้ ทราบวิธีการฝึกกันแล้ว ก็ขอให้ใช้เวลาต่อจากนี้ไปให้ลองฝึก กันไปด้วยตัวของเราเองกันสักครู่หนึ่งนะ ก็ค่อยๆ ลืมตากันขึ้นนะครับ ทุกท่านครับ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นฝึกใหม่นะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับ เราจะใจร้อนนะครับ ฝึกแล้วอยากที่จะให้ใจของเราสงบ อยากที่จะให้ใจของเราหยุดนิ่งได้เร็วๆ นะครับ มันไม่ได้นะครับ ฝึกใหม่ๆ ต้องทำความเข้าใจนะครับ ต้องใจเย็นๆ นะครับ จะใจร้อนไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าทุกขั้นตอนต้องใช้เวลาในการฝึกทั้งนั้นนะครับ ที่เป็นเพราะว่านะครับ ใจของเรานั้นทำไมถึง หยุดไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าใจของเรานั้นละเราปล่อยใจให้คิดฟุ้งซ่านกันมานานนะครับ ตามความเข้าใจกับความจริงนะครับ ถ้าเรามาเริ่มต้นเมื่อเราอายุ 40 ปีนะครับ ไม่เคยฝึกสมาธิเลย แล้วก็ปล่อยใจคิดฟุ้งซ่านมา 40 ปี ถ้าเรามาเริ่มฝึกอายุ 50 ปีนะเราก็ปล่อยใจคิดฟุ้งซ่านมา 50 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมาเริ่มฝึกใจให้สงบ ให้ใจหยุดคิดฟุ้งซ่าน มันเลยไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าใจนั้นคุ้นกับการคิดมานานนะครับ มันก็ต้องใช้เวลานะครับ ต้องมีความอดทน แล้วก็ต้องมีความภาคเพียรพยายามนะครับ เอาจริงเอาจังต้องแบ่งเวลามาให้กับการฝึกใจของเรานี้ทุกๆวัน ให้ใจของเรานั้นค่อยๆมาคุ้นกับการหยุดคิดฟุ้งซ่านนะครับ อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ จะใจร้อนให้ใจสงบหยุดนิ่งๆ ได้อย่างเร็วๆ ให้อย่างทันอกทันใจของเรามันเป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เพราะทุกขั้นตอนต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาในการฝึกทั้งนั้นนะครับ แล้วก็พยายามฟังที่ผมแนะนำไป ผมก็ได้ตั้งใจที่ได้พยายามแนะนำโดยละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ อย่างที่เป็นภาษาง่ายๆที่เราจะสามารถเข้าใจกันได้นะครับ อยู่ที่ว่าท่านต้องอดทนมีความภาคเพียรพยายามแบ่งเวลามาฝึกกันได้ทุกๆวัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝึกกันต่อไปทุกวันนะครับ สู้กันต่อไปนะครับ ก็ขอสวัสดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ